ก็มี ข้อถัดไปอีกว่า เมื่อไม่สูญพันธุ์ หรือรอดชีวิตอยู่ได้แล้วจะอยู่ทำไมกัน จะอยู่ไปทำไมกัน เรื่องมันก็มีว่า อยู่เพื่อได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่มันควรจะได้รับ จะเป็นอะไรก็ มีทางที่จะพูดได้มาก ความเป็นมนุษย์ที่ดีที่สุดอยู่ที่ตรงไหน มันเป็นเรื่องใหญ่ พูดกันยืดยาว ไม่อาจจะเอามาพูด แทรกเข้าที่ตรงนี้ มันจะทำให้เวียนหัว แต่ขอให้ยุติไว้สักอย่างหนึ่งว่ามนุษย์ ต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด ตามที่ตนจะเข้าใจว่าอย่างไรก็ได้ โดยทั่วไป ในหมู่พุทธบริษัทนี้ ก็ถือว่าการได้บรรลุมรรคผลนิพพาน เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ เมื่อมี ความแน่นอนที่ว่าต้องได้รับสิ่งที่ดีที่สุด มันก็เกิด มี ความหมายของคำว่าการงานขึ้นมา ก็คือการงานที่ดีที่สุด ขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง การงานที่ดีที่สุดที่จะทำให้มนุษย์ได้รับสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคืออะไร เราก็พูดกันอย่างภาษาพุทธบริษัทต่อไปอีกว่า สิ่งนั้นเรียกว่ากรรมฐาน หรือกรรมฐาน แต่ว่าฐานที่ตั้ง ของการงาน กรรมฐานก็รู้กันอยู่ดีแล้วในหมู่พุทธบริษัทว่า เป็นวิธีการที่จะทำพระนิพพานให้แจ้ง จะเป็นสมถกรรมฐานหรือวิปัสสนากรรมฐาน ก็มีความมุ่งหมายอย่างเดียวกัน คือทำงานร่วมกันไปเพื่อทำพระนิพพานให้แจ้ง ดังนั้นก็พูดได้ต่อไปว่าการทำพระนิพพานให้แจ้ง เป็นการงาน ในระดับสูงสุด สำหรับมนุษย์ ใครจะต้องการหรือไม่ต้องการนั้นมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งต่างหาก แต่ตาม ความจริงของธรรมชาติแล้ว การกระทำอย่างนี้เป็นการงาน ชั้นสูงสุด ของมนุษย์ และเราเรียกกันแล้ว เราเรียกกันเป็นที่เข้าใจกันแล้วในปัจจุบันนี้ว่ากรรมฐาน สำหรับคนชาวบ้านทั่วๆไป จะมีกรรมฐานได้อย่างไร ข้อนี้ก็ไม่ยาก คือถือเอาให้ตรงตามความหมายของคำ สองคำนั้น ว่า สมถกรรมฐาน ก็ทำจิตใจให้มันสงบ ทำจิตใจให้เป็นปกติ ทำจิตใจให้เข้มแข็ง ในการที่ทำหน้าที่การงานทางจิตใจ ใครมีวิธีฝึกฝนอย่างไรก็ทำได้ ถ้ามันสำเร็จประโยชน์ให้มีจิตใจที่ปกติเข้มแข็งเป็นอิสระ มีความสามารถในหน้าที่ของจิตใจแล้วก็เรียกว่าเขาก็มี สมถกรรมฐานได้ เป็นการงานชั้นเลิศในส่วนจิต ก่อน ทีนี้ก็ทำต่อไปในส่วนที่เป็นสติปัญญา ที่เรียกว่าวิปัสสนา คือดูให้เห็น ว่าอะไรเป็นอะไร เป็นความก้าวหน้าทางสติปัญญา ให้เข้าใจให้รู้จักสิ่งทั้งหลายทั้งปวง อย่างถูกต้องตามที่เป็นจริง ในการกระทำทุกอย่างที่เกี่ยวกับมนุษย์เรา เขาทำได้ อย่างนี้ก็เรียกว่ามีวิปัสสนากรรมฐาน ไม่ต้องพูดว่าจะต้องเอาตามแบบ ที่มีอยู่ในพระคัมภีร์ เราจะถือว่า ถ้าได้ผลอย่างนี้แล้วก็เป็นการถูกต้อง คือเป็น สมถกรรมฐานหรือเป็นวิปัสสนากรรมฐาน ได้ด้วยกันทั้งนั้น ให้ทุกคนหรือนักศึกษาทุกคนไปคิดดูเองก็ได้ ว่าอะไรมันจะดี ไปกว่านี้ มนุษย์จะต้องมีจิตใจที่มีสมรรถภาพสูงสุด นี้เรียกว่า เป็นสมถกรรมฐาน และมนุษย์จะต้องมีสติปัญญาถูกต้อง ตามธรรมชาติตามธรรมชาติอันลึกซึ้งถึงที่สุด นี่ก็เรียกว่าวิปัสสนากรรมฐาน เป็นระดับสุดท้ายของสิ่งที่เรียกว่าการงาน สำหรับมนุษย์นั่นเอง ทั้งหมดนี้เรียกว่า สิ่งที่ต้องกระทำ คือทำให้รอดอยู่ได้ แล้วก็มี การสืบพันธุ์ไว้ เพื่อความไม่สูญพันธุ์ไปเสีย เพื่อว่าจะได้ถึง สิ่งที่ดีที่สุด ที่มนุษย์ควรจะถึงได้ในระดับบุคคลนั้นหรือในระดับลูกหลานก็ตาม